สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้หมอชาติมารายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับข้อมูลจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง รายนะครับผู้ผู้ป่วยที่เป็นรายใหม่จากระบบเฝ้าระวัง และระบบบริการนะครับ แปดสิบแปด ราย จากการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนนะครับ สามสิบเจ็ด ราย ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ สิบเจ็ด ราย วันนี้ผู้ป่วยยืนยันสะสม หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ราย นะครับพบติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบแปด ราย และก็จากการคัดกรองเชิงรุก สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รายนะครับ หายป่วยแล้ว เก้าพันแปดร้อยสี่สิบสอง ราย เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่นะครับ สองพันแปดร้อยแปดสิบสอง ราย วันนี้ไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะครับ ยืนยันเสียชีวิต ที่ เจ็ดสิบเอ็ด รายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สกบก็แจ้งว่ายังมีผู้ป่วยที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ ดูแลอาการเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งเรียกว่ามีอาการหนักนะครับจำนวนถึง สิบเอ็ด รายนะครับ ดังนั้น การค้นหาเชิงรุกจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เมื่อท่านทราบว่าท่านไปสัมผัสกับกลุ่มเสี่ยงนะครับ ท่านต้องไปตรวจหาเชื้อนะครับ แล้วก็ กักตัวเองนะครับ ดูแลตัวเองให้ครบ สิบสี่ วันนะครับ ให้ท่านปลอดภัยนะครับ เป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านจะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจมาโดยตลอด ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ